ก็ยังชื่นชอบไปที่ อนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซค์ครับ และคู่ที่สองครับในฝักฝั่งสาย B จะเป็นการพบกันระหว่างแคมารูนสิทธิ์ลมหนาว พบกับพายพยัคฆ์ทอต่อพับพานารายในเวทในพิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ครับถือว่าเป็นคู่ดีอีกหนึ่งคู่นะครับ ผู้ชนะของคู่นี้ก็จะได้เข้ารอบ สี่ คนสุดท้ายไปนะครับ ถ้าแพ้ในไฟนี้ก็จะได้แก้ตัวอีกหนึ่งไฟนะครับ ซึ่งสาย B นี้นะครับถือว่าเป็นสายที่ตัวเต็งทั้งนั้นนะครับ ทั้ง สี่ คนมีโอกาสเข้ารอบตกรอบใกล้เคียงกันนะครับในสายนี้ มาดูกันที่ฝ่ายแดงครับแคมารูนสิทธิ์ลมหนาว ก็ถือว่า ก่อนหน้านั้นครับก็เป็นมวยม้ามืดครับแต่ว่าชกถึงในไฟนี้นะครับก็ขึ้นมาอยู่ตัวเต็งนั่นแหละนะครับสำหรับแคมารูนก็เป็นมวยอายุ สิบเก้า ปีครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรครับเป็นมวยจากระยองชกมาแล้ว เจ็ดสิบ ครั้งนะครับถือว่ากระดูกดีนะนะครับสำหรับแคมารูนเป็นมวยขวาเป็นมวยเข่านะครับปัจจุบันซ้อมที่ค่ายมวยสิทธิ์ลมหนาวจังหวัดระยอง สำหรับแคมารูนครับเดิมๆก็เป็นมวยเข่าเหนียวหนึบนะครับประเภทเข่า สไตล์เข่าโบราณนะครับล็อกเหนียวๆแน่นๆนะครับค่อยจับมากระทุ้งแบบแรงๆนะครับ แต่ในไฟท์ที่ผ่านมาเราก็จะสังเกตเห็นว่าแคมารูนมาปรับสไตล์การชกมาออกเป็นมวยฝีมือนะครับอาศัยลูก คอยอ่าคอยถีบคอยกันนะครับถือว่าจังหวะเตะขวาเตะฉากแต่ละจังหวะนี้ถือว่า ทำได้ค่อนข้างดีนะครับถือว่ามีจุดเด่นในเรื่องแผนการชกนะครับถ้าวันไหนเจอมวยเข่าจัดๆแคมารูนก็มาปรับเป็นมวยเข่าวันไหนเจอมวยฝีมือแคมารูนก็มาปรับมาเป็นมวยเข่านะครับสามารถชกได้หลากหลายครับวงนอกได้วงในดีครับ ฟอร์มการชกสามฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนนั้นเงาอีทีปตททองทวี ชนะคะแนนนั้นยอดชนะศึกกวยบางคอแหลมในรอบแปดคนครับนัดแรกก็สามารถพลิกล็อกชนะคะแนนตัวเต็งอย่าง อนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซค์มาแบบขาดลอยท้ายๆถือว่าฟอร์มนัดล่าสุดนะครับสวยมากนะครับยิ่งชกยิ่งใหญ่แล้วก็ยิ่งชกยิ่งแข็งแรงนะครับสำหรับทางฝากฝั่งของแคมารูน ส่วนฝากฝั่งมุมน้ำเงินครับเป็นทางด้านพายพยัคฆ์ทอตอพับพานาลายนะครับก็เป็นมวยอายุ สิบหก ปีครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับ เป็นมวยจากระยองนะครับชกมาแล้วรวมๆหกสิบ ครั้งเป็นอย่างต่ำนะครับเป็นมวยขวาเป็นมวยครบเครื่องครับนอกได้ในดีเช่นกันนะครับถือว่าหมัดกับศอกนี่เป็นจุดขายของพายพยัคฆ์นะครับน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบสามกิโลกรัมพายพยัคฆ์ครับก็เป็นมวยที่หมัดดีศอกคม นะครับอาวุธมวยนี่ถือว่าเหนียวหนึบ